เนื่องในอภิลักขิตสมัย คล้ายวันเฉลิมพระชนมพรรษา แห่งสมเด็จบรมบพิตรพระราชสมภารพระองค์ พระบาทสมเด็จพระวชิรเกล้าเจ้าอยู่หัวผู้ทรงพระคุณอันประเสริฐ ได้เวียนมาบรรจบครบ เจ็ดสิบสาม พรรษา ในวันที่ ยี่สิบแปด กรกฎาคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบแปด นี้ นับเป็นอุดมสุภสิริสวัสดิ์พิพัฒนมหามงคลแก่ประเทศชาติ พระศาสนา สถาบันพระมหากษัตริย์ และปวงชนชาวไทย ยังความมหาปีติปราโมทย์ให้เกิดแก่ปวงชนชาวไทยทุกเชื้อชาติศาสนาเป็นล้นพ้นหาที่สุดมิได้ นับตั้งแต่พระองค์ได้เสด็จขึ้นครองสิริราชสมบัติเป็นพระมหากษัตริย์รัชกาลที่สิบแห่งพระบรมราชจักรีวงศ์ สมเด็จบรมบพิตรพระราชสมภารพระองค์ ทรงมีพระวิริยะอุตสาหะบำเพ็ญพระราชกรณียกิจ เห็นเป็นที่ประจักษ์ในพระเมตตากรุณาที่ทรงมีต่ออาณาประชาราษฎร์เสมอมา ทรงห่วงใยพระราชทานความช่วยเหลือให้แก้ไขทุกภัยให้ผ่านพ้น พระมหากรุณาธิคุณของสมเด็จบพิตรพระสมภารพระองค์ ยังความผาสุกร่มเย็นให้เกิดแก่ปวงประชาประเทศชาติพิวัตรพัฒนาด้วยพระบุญญาบารมีและพระปรีชาสามารถของพระองค์ ทั้งหมดนี้เป็นไปตามกระแสพระราชดำรัสที่ได้ทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อม พระราชทานในพระปฐมบรมราชโองการในพระพิธีพระบรมพระราชาภิเษก ณ พระที่นั่งไพศาลทักษิณ พระบรมมหาราชวัง เมื่อวันที่ สี่ กรกฎาคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบสอง ว่าเราจะสืบสานรักษาต่อยอดและครองแผ่นดินโดยธรรมเพื่อประโยชน์สุขแห่งอาณาประชาราษฎร์ตลอดไป ด้วยพระวิสัยทัศน์และพระมหากรุณาธิคุณที่จะทรงสืบสานเร่งรัดปฏิบัติพัฒนาพระราชกรณียกิจต่างๆในการครองแผ่นดินโดยธรรมเพื่อประโยชน์สุขแห่งมหาชนชาวสยาม ตามรอยเบื้องพระยุคลบาท พระราชธรรมจริยวัตรที่พระบาทสมเด็จพระบรมชนกาธิเบศรมหาภูมิพลอดุลยเดชมหาราชบรมนาถบพิตรรัชกาลที่เก้าได้ทรงวางแนวพระบรมบรมราโชบายไว้ทุกประการ ทั้งยังทรงเป็นความหวังและหลักชัยที่จะนำพาพระสงฆ์นิกรผ่านพ้นทุกภัยต่างๆในทุกวิกฤต พระองค์ทรงห่วงใยและติดตามสถานการณ์เหตุบ้านการเมืองและความเป็นอยู่ของพระสงฆ์นิกรชาวไทย